ชื่อนางสาวภูสนิสาชันธมิตรค่ะ จบมาจาก GED อายุ 19 ปีค่ะ จบ GED ตอนม.5 ค่ะติดคณะแพทย์โรงพยาบาลเลิดสินค่ะ จริงๆ อยากเป็นหมออยู่แล้วค่ะ รู้สึกว่าอยากเป็นหมอมาตลอดค่ะ หนูอยากช่วยคนนะคะ อยากช่วยเหลือคนอะไรแบบนี้อยากมาตั้งนานแล้ว รู้สึกว่าเวลาเราเห็นคนป่วยอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าเราจะรักษาเขายังไง อยากแบบว่ามีความสามารถมากพอที่จะ รักษาเขาอะค่ะ เคยเรียนตอนเป็นคอร์สสดค่ะ แล้วก็ตอนนี้มาเรียนคอร์ส train สัมภาษณ์ ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าข้อสอบที่เก็งให้มันตรงดี เวลาติวมันก็เป็น shortcut อ่านง่ายดีค่ะ ก็มีอ่านหนังสือ มี ลองทำข้อสอบ ลองซื้อหนังสือมาทำ ลองทำหลาย ๆ อย่างดูค่ะ ถ้าชอบจริง ๆ ก็ลอง ทำต่อดู ลองมาสอบดู พอติดแล้วมันก็รู้สึกดีใจดีค่ะ มันก็รู้สึกโล่งใจดี ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ